มีความเสียสละอย่างมากเลยครับคุณโฉมฉาย
ใช่ค่ะช่วยทั้งการศึกษาเด็กจนจบเรียนช่วยทั้งช้างเพราะว่าพระอาจารย์แบบว่าสมเด็จพระพันปีเนี่ยทรง
ใช่ ครับ
ทรง ห่วงใยเรื่องนี้ท่านก็สืบสานทำต่อเพราะนั้นพระอาจารย์ทำกุศลมาตลอดแต่ว่าในช่วงนี้ลูกศิษย์อื่นๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่นะกระทันหันนักเรียนมาแล้วก็เอาคนนักเรียนเราเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนที่เป็นนักเรียนตะวันฉายกับทั้งนั้นนะคะนักเรียนจากโรงเรียนของตะวันฉายที่ไม่ยืนร้องสักครู่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวจะมีมากกว่านี้เพราะให้ท่านข้างล่างช่วยกันร้องเพลงกระหึ่มแบบนี้ด้วยแล้วหนูปอจัดรีวิวมานะคะชื่อเพลง
อืม ครับ
ต้นตระกูลไทยอ๋อได้ได้ได้นะ
ต้นตระกูลไทย
กราบเรียนเชิญพระอาจารย์ก่อน
ครับ
เอาเก้าอี้มาอาจารย์ก่อน
ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบนมัสการเรียนเชิญนิมนต์นะครับ
ไม่มีเรียนเชิญนมัสการหรือนิมนต์ที่ไหนเนี่ย
ครับ ตื่นเต้นเลยครับวันนี้
ไม่เป็นไร กลัวคนไม่เข้าใจไว้คืออะไร
ตื่นเต้นครับคุณโฉม
นี่นะนะคุณคุณเหมือนนะโอ้โหตายแล้ว กากีนั่งนั่นเลยขอบคุณมากนะคะก็มาช่วยพระอาจารย์กันค่ะค่ะ
วันนี้แฟนคลับคุณโฉมฉายเยอะเลยนะครับ
ไปกับไปลูกศิษย์ทั้งนั้นฮะ
ขอเสียงแฟนคลับคุณโฉมฉายหน่อยครับ
มาขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมครับเยอะจริงๆ
เอาน้ำสการพระคุณเจ้าจ้ะค่ะ อืม เอา คนที่เดินมานี่ก็นักเรียนเนี่ยทวีเนี่ยทั้งนั้น
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นประวัติศาสตร์การใช้ห้องประชุมแห่งนี้เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่นักร้องมากกว่าผู้ฟัง ที่เป็นอย่างนี้เพราะแรงศรัทธาจาก คุณโฉมฉายที่ได้ เมตตา บอกเพื่อนนักร้องทุกรุ่นทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ว่า เราอยากจะหาเงินสักจำนวนหนึ่งเพื่อ ส่งนักเรียน ทั้งไร้สัญชาติและมีสัญชาติที่เขาเรียนดีแต่ก็อยู่ในป่าในเขา ให้มีโอกาสที่จะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ญาติโยมทั้งหลาย ประเทศไทยนี่มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คราวละสี่ปี เราทำมาถึงแปดแผนก็คือ สามสิบสองปี พอมาถึงฉบับที่เก้าเราประชุมกันที่พระราชนิเวศมฤคทายวันที่ชะอำแล้วเราก็เผลอตบโต๊ะร้องว่าชิบหายแล้ว เราสร้างเขื่อนสร้างถนนสร้างสนามบินแต่เราลืมสร้างคน เพราะฉะนั้นแผ่นดิน แผ่นดินของเรานั้น ฮวงจุ้ยติดหนึ่งในห้าของโลกนะที่สมบูรณ์ที่สุด หลายประเทศไม่มีทางออกทะเลเรามีทั้งอันดามันและก็มีทั้งอ่าวไทย หลายประเทศที่ เขามีผลไม้แค่ชนิดสองชนิด ปีหนึ่งออกครั้งเดียว แต่ของเราเขาเห็นว่าเรามีผลไม้กินตลอดปี อิสราเอลซึ่ง ทำการเกษตรอันดับหนึ่ง บอกว่าเขาจะมาช่วยเมืองไทย เรื่องวิชาการการเกษตรแต่เขาขอถามหน่อยแต่ว่าเมืองไทยฝนตก ปีหนึ่งถึงสิบครั้งหรือไม่ คนไทยบอกมึงมาเลยมึงมานอนเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยตกทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน อิสราเอลบอกว่าไม่ต้องเลยถ้าอย่างนั้น ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราปล่อยน้ำลงอ่าวไทยไปหมด ญาติโยมทั้งหลาย เราก็เลยกลับมาคิดถึงว่า อ่าแล้วเราสร้างคนกันมายังไง สร้างชาติมาอย่างไร แล้วก็มีหลายคนถามตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตนี้ว่าคอนเสิร์ตการกุศลสร้างคนสร้างชาติเอาชาติเขาสร้างมาแล้วไม่ใช่หรือใช่ เราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ ไม่เพียงแต่พระนเรศวรมหาราชที่สู้กันบน คอช้าง ตอนที่พระเจ้าแปรฟาดพระแสงขอเงา มาถึงนักรบไทยคนหนึ่งด้วยความมั่นพระทัยเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง แต่พลันที่พระแสงฟาดลงมาก็เห็นว่าพระเกศานุ่มสลวยสยายออกมา เขาเป็นนักรบเขาตกใจว่า เขาไม่เคยทำร้ายผู้หญิงนั่นคือพระศรีสุริโยไทย ตอนนี้เรา ไม่ได้รบกันบนหลังช้างแล้ว มีนักข่าวฝรั่งถวายไมค์ถามรัชเก้ารัชกาลที่เก้าว่าศัตรูของพระองค์อยู่ที่ไหน บอกเราไม่มีอริราชศัตรูแล้วศัตรูของชาติคือความยากจน พระองค์จึงใช้เวลาเจ็ดสิบปีทรงนำทัพรบกับความยากจนจนมาถึงสมัยปัจจุบัน ญาติโยมทั้งหลาย เราทราบไหมว่าตอนนี้เราเป็นหนึ่งในสามของโลกที่เด็กเกิดน้อยที่สุด และสถิติที่น่าตกใจก็คือเด็กวัยรุ่นของเราจำนวนหนึ่งอยู่ในคุก จำนวนหนึ่งแว้นอยู่กลางถนนและก็ไล่ฆ่ากัน ยังมีจำนวนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาก่อปิตุฆาตมาตุฆาตที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เหมือนกับฆ่าคู่อริ แล้วฆาตกรก็บอกว่าชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่และจะทำความดีให้มากกว่าชาตินี้ เราก็บอกโอ้ลูก เราเป็นพุทธในทะเบียนบ้านจริงๆปิตุฆาตมาตุฆาตก็ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานก็คือไม่ต้องพูดถึงเกิดแล้วอย่าคิดว่าจะเกิดมาแล้วทำความดีเลย ท่านทั้งหลาย เรามีนักเรียนที่ อาจารย์ไปเก็บมาส่งให้เขาเรียนจบปริญญาตรีแล้วกลับไปเป็นขี้ยา จำนวนหนึ่งหายไปจากระบบแล้วก็ ส่งข้อความมาบอกว่า ไม่สามารถมาสู้หน้าอาจารย์ผู้ส่งเสียให้เรียนแล้วก็ไม่สามารถสู้หน้า คนแถวแถวบ้านซึ่งอยู่ในชนบทในป่าในเขา เรา ส่งเด็กเรียนมาจนระยะหนึ่งเราก็สรุปได้ว่าเราไม่อาจที่จะเหวี่ยงแห เมตตาได้อีกแล้ว เพราะนั้นมูลนิธิสหชาติก็เลยประกาศว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเราจะเก็บเด็กที่เรียนดีนะมาเรียนแพทย์ เหตุผลที่ต้องให้เป็นแพทย์ก็เพราะว่าแพทย์หนึ่งคนสามารถช่วยคนได้เป็นแสน จริงอยู่ เมื่อเขาเป็นแพทย์ที่เก่งแล้วเขาอาจจะถูกซื้อตัวไปก็ได้โรงพยาบาลเอกชน แต่ก็ได้ช่วย เพื่อนมนุษย์ หลายร้อยหลายหมื่นคนกว่าที่เขาจะจากโลกนี้ไปเพราะนั้น ท่านทั้งหลายที่กรุณาสนับสนุนในวันนี้ เสียงเพลงของศิลปินทั้งหลายที่ ออกไปในวันนี้นะรวมทั้งโลกโซเชียลด้วยเนี่ย ก็จะเป็นการบอกกล่าว พี่น้องว่าเรารอรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ เราสร้างตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลขนาดใหญ่ มีคนถามว่าอ้าวแล้วรัฐบาลเอาเรือเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำไม่สร้างโรงพยาบาลหรือ นี่คือความคิดสุดโต่งของคนไทยจำนวนหนึ่ง เราบอกว่าณเวทีที่มีแต่ความเมตตาเราไม่มีเรื่องการเมือง ที่คุณถามอาจจะมีเหตุมีผลอยู่แต่ณเวลาเนี้ยเช่นกันเมื่อเราเก็บเด็กมาส่งให้เรียนหนังสือก็ถามว่าแล้วกระทรวงศึกษาไปอยู่ที่ไหนทำไมพระต้อง มาดิ้นรนที่จะส่งเด็กให้เรียนด้วย คำสั่งของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานก็คือว่า ให้พระภิกษุเนี่ยระลึกถึงประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ท่านแล้วแหละนะ ท่านทั้งหลายไม่สามารถส่งเด็กให้เรียนแพทย์ คนหนึ่งด้วยเงินหลักล้านบาทแต่ท่านทั้งหลายที่เริ่มจากวันนี้ก็มีส่วนแล้ว วันนี้ อาจารย์ได้เปิดโครงการ เหรียญสร้างชาติ วันนี้ท่านทั้งหลายกรุณาซื้อบัตรเข้ามาชมแต่ต่อไปนี้เราจะแจก กระปุกออมสินไปเนี่ยหนึ่งล้านกระป๋อง ไปทั่วประเทศ ใครก็ได้คุณจะเป็นคนขับสามล้อขาย กล้วยแขกขายหมูปิ้งเป็นหมอนวดเป็นรปภคุณสามารถที่จะหยอดเหรียญบาทนี้ได้และเอาเหรียญเนี้ยมารวม และก็ส่งเข้าเรียนหนังสือ ท่านจำได้ไหมว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งเข้าไปที่โรงจำนำ และก็ขอไถ่ถอนเครื่องมือทำมาหากินทั้งหมด แล้วเรียกคนที่ปั๊มลายนิ้วมือมารับของคืนไปเฉพาะเครื่องมือทำมาหากินนะทองเพชรไม่เกี่ยว แล้วบอกหลงจู้ด้วยว่า ไม่ต้องบอกนะว่าใครไถ่ถอนให้ ไม่ต้องมาขอบคุณผู้ว่าขอให้เขาจำไว้ว่าเมื่อเขาทำมาหากินได้และเป็นคนดี เช่นกัน อาตมา ขอ องค์กรขนาดใหญ่ช่วยส่งให้เด็กเรียนหนังสือได้ก็ให้มาเป็นล้านเป็นแสนได้ แต่เด็กเหล่านั้นก็จะรู้ว่าพวกเขาจบด้วยทุนของบริษัทอะไร นะเขาอาจจะเป็นแพทย์ที่งกก็ได้ แต่ว่าเด็กที่จบจากเงินเหรียญสร้างชาติเนี่ย เราจะบอกว่าลูกถ้าอาจารย์ยังไม่ตายก็ไม่ต้องมากราบขอบคุณนะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าหนูจบด้วยทุนของใคร เพราะมีคน ใส่เหรียญมาเนี่ย ทั่วประเทศเพราะนั้นมีข้อตกลงข้อเดียวก็คือหนูต้องไปช่วยคนอื่นอื่นต่อไป ก็ ฝากญาติโยมไว้นะก่อนที่ เสียงของศิลปินทั้งหลายเนี่ย จะ กึกก้องไปในหัวใจของท่านและก็กึกก้องไปในหัวใจของคนไทยว่าศิลปินวันนี้ไม่ได้รับเชิญมาธรรมดาแต่รับเชิญมาช่วยสร้างชาติ ช่วยกันส่งส่งเด็กให้เรียนหนังสือ ศิลปินเหล่านี้มาล้วนแต่มีความเคารพนับถือมาแต่เดิม มาเป็น ฆราวาสสมัยหนุ่มก็เกาะเวทีเพื่อฟังหลักไม้เลื้อยของกิตติมาเจอใจ มาเจอวันนี้จำไม่ได้แล้วเพราะมาหกสิบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นโยมกิตติมาก็เป็นพี่สาวอาตมาก็ต้องก็ต้องสาวว่าอาตมาเป็นธรรมดา ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ มาสำนึกร่วมกันว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ มี วิญญาณบรรพบุรุษ นับภพนับชาติไม่ถ้วนที่หลังเลือดชโลมผืนปัตตภี ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเป็นวัน สวรรคตสมเด็จพระนเรศวร สี่ เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันสถาปนากรุงศรีอยุธยา บุรพมหากษัตริย์เจ้า ทั้งชายทั้งหญิงเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญ ฝากผืนแผ่นดินไทยอนุโลมสมบูรณ์ไว้ ก็ยังห่วงว่า ลูกหลานเนี่ยมาวิญญาณปู่ก็จะร้องว่าลูกหลานจันไรลูกหลานดีๆก็รักษาบ้านเมืองไว้ลูกสาวจันไรก็ พลีชาติเพื่อชีพแทนที่จะพลีชีพเพื่อชาติ เราก็เลยมีพระสยามเทวาธิราชคอยกำกับอีกครั้งหนึ่งเป็นเทพผู้พิทักษ์ผืนแผ่นดินไทย ขออัญเชิญบูรพ มหากษัตริย์ราชเจ้าทุกพระองค์ ได้ แสดงกฤษฎาภินิหารเมตตา ดลบันดาลประทานพรให้ศิลปินทุกท่าน ท่านผู้ฟังทุกคน มีแต่ความอุดมร่มเย็นอยู่ในสยามประเทศ ช่วยกันจรรโลงสร้างสรรค์ ชาติให้เจริญตลอดกาลปาวสานขออำนวยพร
ทุสาธุทุทุค่ะ นมัสการท่าน นมัสการไม่มีเรียนเชิญ
นมัสการครับ ครับผม คุณโฉมฉายครับ แล้วเพลงต่อไปได้ยินว่าพิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ มันต้องตรง